บ้านสนวนนอก หมู่ที่สอง ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหมู่บ้านที่ยังคงมีวิถีการดำเนินชีวิตแบบชาวบ้าน ที่เต็มไปด้วยความเอื้ออารีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่เดิมนั้นเป็นพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีผู้คนเข้ามาจับจองเป็นพื้นที่ทำกิน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนเชื้อสายไทยเขมร เนื่องจากบริเวณนี้มีต้นสนวนขึ้นมากมาย จึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านสนวน โดยมีนายดำเป็นผู้ปกครองหมู่บ้านเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งนายดำเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นช่างตีเหล็ก มาตั้งบ้านเรือนเป็นครอบครัวแรก พื้นที่แถบนี้มีความอุดมสมบูรณ์ ท้องทุ่งเหมาะแก่การทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์ มีลำห้วยอุดมสมบูรณ์ ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร สัตว์น้ำ กุ้งหอยปูปลา เป็นแหล่งอาหารของคนในละแวกนี้ จนมีการกล่าวขานของคนรุ่นก่อนๆว่า อยากอยู่ดีมีสุขต้องไปอยู่ที่บ้านสนวน แม้แต่นายฮ้อยก็มักพาขบวนวัวควายมาพักค้างอ้างแรม ขบวนเกวียนบรรทุกสินค้าจะไปขายที่ตลาดห้วยราชก็แวะมาพักอาศัย พักเตรียมสินค้าที่นี่ยังมีร่องรอยความเป็นเมืองโบราณ พื้นที่เป็นเนินดิน รูปร่างทรงกลม มีกำแพงดินและคูน้ำโบราณล้อมรอบสามชั้น ขุดพบเศษภาชนะกระเบื้องขี้ตะกรันที่เกิดจากการถลุงเหล็ก ไหโบราณบรรจุกระดูกหินทราย อิฐโบสถ์โบราณทำด้วยดินดิบ ต่อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศตั้งเป็นหมู่บ้าน ปัจจุบันมีนายบุญทิพย์การำเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านสนวนนอกอยู่ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์ สิบสาม กิโลเมตร เส้นทางสายหลักไปหมู่บ้าน ถนนสายบุรีรัมย์ห้วยราช ห่างจากที่ว่าการอำเภอห้วยราชไปทางทิศใต้ สาม กิโลเมตร อาณาเขตติดต่อทิศเหนือติดต่อกับบ้านพลวง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลห้วยราช อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศใต้ติดต่อกับบ้านสนวนใน หมู่ที่สาม ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านจบก หมู่ที่หก ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันตกติดต่อกับบ้านพวงน้อย หมู่ที่แปด ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ไร่ เป็นพื้นที่อยู่อาศัย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร เก้าร้อยแปดสิบ ไร่ ที่สาธารณะ ยี่สิบสอง ไร่ ประชากรรวมกันทั้งชายหญิง หกร้อยสิบ คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน ตั้งบ้านเรือนเป็นกลุ่มเครือญาติ ปลูกเรียนในพื้นที่ใกล้ๆกัน สภาพครอบครัวเป็นครอบครัวขยาย อาศัยอยู่รวมกัน ประกอบด้วยปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ลูกหลาน อยู่รวมกันอย่างมีความสุข อบอุ่นภายใต้หลังคาบ้านเรือนแบบไทยๆ ในหมู่บ้านจะมีการปลูกหม่อนเป็นแนวรั้ว เป็นสวนหลังบ้าน ร่มรื่น ลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบสูงและราบลุ่มเป็นดินทราย มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติ อาชีพหลักทำนา อาชีพเสริมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้า เลี้ยงสัตว์ เพื่อจำหน่ายรายได้ประชากรเฉลี่ยต่อคนต่อปี ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท มีกองทุนชุมชน กลุ่มอาชีพในหมู่บ้านดังนี้ กองทุนหมู่บ้าน กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนกลางหมู่บ้าน กองทุนพึ่งพาตนเอง กลุ่มอาชีพทำปุ๋ยแม่บ้าน กลุ่มอาชีพทำขนมไทย กลุ่มอาชีพทอผ้า กลุ่มอาชีพนวดแผนไทย กลุ่มอาชีพจักสาน กลุ่มอาชีพโฮมสเตย์ กลุ่มทำอาชีพเฟอร์นิเจอร์ ภูมิปัญญาชาวบ้านได้แก่การจักสาน นวดจับเส้น การรำตรด หมอเลือกขวัญ การทอผ้า ด้านการศึกษา คนส่วนใหญ่อ่านออกเขียนได้ และมีการเรียนรู้เพิ่มเติม ที่ศูนย์บริการการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งมีศูนย์บริการอยู่ในหมู่บ้าน เด็กๆจะไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนบ้านสนวน เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปทางทิศใต้ สองกิโลเมตร มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ของหมู่บ้านใกล้เคียง ด้านสุขภาพมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน และห่างจากโรงพยาบาลประจำอำเภอ ห้า กิโลเมตร ด้านบริการสาธารณะและสาธารณูปโภค ถนนในหมู่บ้านใช้การได้ตลอดทั้งปี ศาลาประชาคมประจำหมู่บ้าน ไฟฟ้ามีใช้ทุกหลังคาเรือน การสื่อสารกันในหมู่บ้านใช้ภาษาเขมร ประเพณีที่สำคัญของหมู่บ้าน เดือนมกราคม ประเพณีตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ เดือนกุมภาพันธ์ ประเพณีบุญขวนข้าว เดือนมีนาคม ประเพณีเลี้ยงผีปู่ตา เดือนเมษายน ประเพณีวันสงกรานต์ เดือนพฤษภาคม บุญเทศมหาชาติ เดือนมิถุนายน ประเพณีบุญเบิกบ้าน เดือนกรกฎาคม ประเพณีบุญสะเดาะเคราะห์หมู่บ้าน เดือนสิงหาคม ประเพณีบุญเข้าพรรษา เดือนกันยายน ประเพณีบุญข้าวประดับดิน เดือนตุลาคม ประเพณีบุญวันศาสตร์ใหญ่ เดือนพฤศจิกายน ประเพณีบุญกฐิน บุญงานวันลอยกระทง บ้านสนวนนอกเป็นหมู่บ้านที่มีจุดแข็งในเรื่องของความสามัคคีของคนในหมู่บ้านช่วยเหลือเกื้อกูลกันรวมทั้งมีการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการดำรงชีวิตเช่นการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในระบบการบริหารจัดการน้ำในการเกษตรและยังคงอนุรักษ์การใช้ภูมิปัญญาการดำเนินชีวิตแบบวิถีไทยเคารพผู้อาวุโสยึดมั่นในหลักคำสอนศาสนาทุกวันพระเป็นวันพัฒนาจิตใจคนส่วนใหญ่ในตอนเช้าจะไปร่วมกันทำบุญตักบาตรที่วัดในหมู่บ้าน ศักยภาพที่โดดเด่นของหมู่บ้านที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาหมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง ด้านสังคม มีเส้นทางการคมนาคมที่สะดวกใกล้ตัวเมืองประชาชนในหมู่บ้านมีความสามัคคีกลมเกลียวกันชุมชนเข้มแข็งประชากรในหมู่บ้านสามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆของหมู่บ้านได้เป็นอย่างดี บรรยากาศในหมู่บ้านมีความสงบอากาศดี ผู้นำชุมชนมีความรู้ความสามารถดูแลเอาใจใส่ทุ่มเทเสียสละเพื่อส่วนรวม ผู้สูงอายุเป็นผู้มีภูมิปัญญา และสามารถถ่ายทอดให้ลูกหลานรุ่นหลังๆสามารถใช้ความรู้ในการประกอบอาชีพได้เป็นอย่างดี ด้านทรัพยากรประชากรส่วนใหญ่มีพื้นที่ทำกินเป็นของตนเองประชาชนสามารถนำทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ในการสร้างงานประกอบอาชีพได้กลุ่มอาชีพหลายกลุ่มได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากหน่วยงานราชการต่างๆภาครัฐมีกลุ่มกองทุนในชุมชนเป็นแหล่งเงินทุนได้ ด้านเศรษฐกิจเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมบุรีรัมย์มีโฮมสเตย์สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน มีผลิตภัณฑ์ของชุมชนเช่นผ้าไหมหางกระรอกผ้าตีนแดงผ้าขาวม้าผ้าสโลงและขนมกายาศาสตร์มีศูนย์ผ้าไหมสำหรับจำหน่ายสินค้าด้านวัฒนธรรมชุมชนมีการรักษาวัฒนธรรมไว้อย่างเหนียวแน่นและยังสามารถเผยแพร่ให้ลูกหลานรุ่นต่อๆกันมาได้เช่นการรำโต๊ดเป็นการแสดงที่ชาวบ้านนำมาใช้ในการแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม นอกจากนี้หมู่บ้านสนวนนอกยังเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมบุรีรัมย์เป็นหมู่บ้านที่มีขบวนการผลิตไหมครบวงจรตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าแปรรูปผลิตภัณฑ์มีศูนย์สาธิตแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไหมปัจจุบันบ้านสนวนนอกเป็นหมู่บ้านที่ได้รับความสนใจ และต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งภาครัฐเอกชนสถาบันศึกษา มาทัศนศึกษาดูงานสัมผัสบรรยากาศแบบวิถีไทยๆพักค้างโฮมสเตย์ในหมู่บ้านในรีสอร์ทตลอดจนได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทุกแขนงแมกกาซีนทีวีมาถ่ายทำสารคดีวิถีชีวิตชาวบ้านการสืบทอดภูมิปัญญาไหมไทยตลอดทั้งปี